สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาชุดตารางนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ ก็จะเป็นชุดตัวเลขที่คัดมาจากภาพรวมของสูตรทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ที่มองว่า โอกาสความน่าจะเป็นนะครับเป็นเพียงโอกาสความน่าจะเป็นนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ งวดนี้จะคัดมาให้ถูกให้เข้าเหมือนงวดที่แล้วหรือไม่นะครับ ของงวดที่แล้วนะครับชุดตารางนะครับ1กรกฎาคมก็เข้ามา ครบรางวัลที่1เลยนะครับใน ชุดตารางงวดนี้ 949246นะครับก็มาครบบนนะครับ ส่วนล่าง 91 นะครับขาดเลข1ไปนะครับก็เข้ามาที่เลขบนนะครับ งวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าย้อนกลับไปให้ดูนะครับก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเผื่อว่าท่านใดเข้ามารับชมใหม่นะครับ16 มิถุนายนนี้ก็ มา ครบ3ตัวบนนะครับ392 1 มิถุนายนนี้หลุดนะครับ ขาดเลข2ไปนะครับ3ตัวบนขาดเลข2ไปไม่งั้นก็มาครบรางวัลที่1เหมือนกันนะครับ16 พฤษภาคมนี้ก็ขาดเลข0ไปนะครับเลขบนเลขล่างก็ขาดเลข7นะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม2 พฤษภาคมนี้เข้ามาครบ3ตัวบนนะครับ388แล้วก็06ล่างนะครับ16 เมษายนก็มาครบ2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนะครับ227แล้วก็85ก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับการตัดสินใจก็ ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับคำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับท่านจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับชุดตัวเลขที่จะคัดมาในงวดนี้นะครับ ที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรกก็ มองว่า เลข2นะครับ เลข2ถ้าดูจากภาพรวมของสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขบนเลขล่างนะครับก็เด่นเหมือนกันนะครับ เด่นทั้งเลขบนเลขล่างนะครับแต่ว่ามองว่าเลขบนน่าจะเด่นกว่านะครับ เลข2ยังจะ กลับมาอีกหรือไม่นะครับท่านผู้ชม เลข2พักนี้ก็ มาติดติดกัน3งวด ติดนะครับ งวดนี้ยังจะอยู่หรือไม่นะครับเลข2นะครับตามภาพรวมของสูตรแล้วก็ มองว่ายังเด่นนะครับงวดนี้ ตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ก็มองว่า เลข0นะครับ เลข0ถ้าดูจากภาพรวมนะครับของสูตร ไม่ว่าจะเป็นเลขบนเลขล่างนะครับเด่นนะครับ เด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับเลข0งวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ งวดที่แล้วก็เด่นเหมือนกันนะครับเลข0ไม่มานะครับ งวดนี้ก็ยังเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเลข2เลข0ตัวเดิมนี้ก็ยังมองว่าเด่นนะครับ ตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ก็มองว่า เลข4นะครับ เลข4งวดนี้ตามสูตรของผมแล้วก็ ยังเด่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขบนเลขล่างนะครับเด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับ เลข4จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าจะให้น้ำหนักก็มองว่า เลขล่างครับน่าสนใจกว่านะครับเลขบนก็เด่นเหมือนกันนะครับเลข4ยังจะอยู่ต่อหรือไม่นะครับก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ ก็ มองว่า เลข7นะครับ เลข7ถ้าดูจากภาพรวมของสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขบนเลขล่างนะครับเด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับ ชุดตารางนี้ก็จะไม่ได้แยกบนแยกล่างนะครับก็จะคัดเด่นมาทั้งสูตรเลขบนและก็สูตรเลขล่างนะครับจับมา6ตัวนะครับในชุดตารางนะครับให้พิจารณาดูนะครับที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ก็ไม่ได้จับคู่ให้นะครับผมก็จะไปเน้นจับคู่ตอนสรุปนะครับ ที่ลงให้เป็นสูตรเป็นคลิปก็อาจจะมีบ้างนะครับจับคู่ชุดให้แต่ว่าก็ จะไปเน้นเอาตอนที่สรุปนะครับ ที่จับเป็นคู่นะครับ ตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ ก็มองว่า เลข6นะครับเลข6ถ้าดูจากภาพรวมนะครับของสูตรนะครับเลขบนเลขล่างเด่นนะครับ เด่นทั้งเลขบนเลขล่างนะครับเลข6นะครับ จะมาอีกหรือไม่นะครับ งวดที่แล้วมาที่เลขบนนะครับงวดนี้ก็ยังดูว่ายังเด่นนะครับ ตามภาพรวมของสูตรแล้วก็ มองว่าเด่นนะครับ ส่วนจะมาไม่มานี้เราก็รอลุ้นเอานะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่จะเลือกมานะครับในงวดนี้จริงๆตัวเลขก็เด่นทุกตัวนะครับเด่นหลายตัว ก็เลือกเอานะครับบางทีบางท่านอาจจะชอบไม่เหมือนกันก็เลือกเอาตามที่ท่านชอบนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับที่คัดมานี่ก็ ไม่ใช่ว่ารู้นะครับก็คัดมาจากภาพรวมของสูตรที่มีนะครับที่มีอยู่ก็มองว่า โอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ก็ มองว่า เลข3นะครับ เลข3นะครับถ้าดูจากภาพรวมของสูตรแล้วก็เด่นนะครับเด่นทั้งเลขบนเลขล่างนะครับงวดนี้ จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชม ส่วนที่เหลือนะครับที่ไม่ได้เลือกมานะครับก็เด่นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็พิจารณาเอาตามที่ชอบนะครับ บางทีผมอาจจะเลือกผิดก็ได้นะครับบางทีก็ เลือกมาไม่ถูกเหมือนกันนะครับก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับชุดตารางงวดนี้ จะเป็นยังไงจะเข้ามาเหมือนงวดที่แล้วหรือไม่นะครับ การตัดสินใจก็ของใครของมันนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็จะ ตามนี้นะครับชุดตารางงวดนี้นะครับ จะมาไม่มา ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ